ตัวนี้ดูมีประโยชน์และราคาถูกเหมือนซื้อลูกอมเลย จะสั่งซื้อ4กล่องมาลองดูกัน นี่คือเมล็ดหอมที่ใช้ช่วยผู้ที่ต้องสวมใส่หน้ากาก ทีนี้มีทั้งกลิ่นชาเขียว เม็ดกลิ่นเชอร์รี่ และมิกซ์บ็อกหลากหลายรสชาติ เม็ดแค่แต่ละเม็ดขนาดเล็กๆพอๆกับยาลดความชื้นที่เราชอบแกะออกมาเล่นกัน กล่องเล็กๆแบบนี้แต่น่าจะประมาณ 50 เม็ดเลยนะ ไม่น้อยนะ เวลาใช้ก็เอาประมาณ 1-2 เม็ด แถมมาติดที่ขอบหน้ากาก แล้วบีบให้ระเบิด แค่นั้นแหละ เมื่อสวมใส่แมสจะมองเห็นกลิ่นหอมอ่อนๆของชาเขียวได้ชัดเจน ใส่แล้วจะรู้สึกสบายขึ้นมาก และกลิ่นหอมก็ติดทนค่อนข้างนานด้วยนะ โดยปกติแล้วหากสวมใส่หน้ากากเป็นเวลานานก็จะมีกลิ่นภายในได้ง่าย แต่ด้วยเหตุนี้แมสจึงมีกลิ่นหอมอยู่เสมอ นอกจากจะใช้สำหรับหน้ากากอนามัยแล้ว ยังสามารถใช้กับกระเป๋า เป้สะพายหลัง หรือว่าเสื้อผ้าเพื่อดับกลิ่นได้อีกด้วยนะ ซึ่งก็สมเหตุสมผลเช่นกัน หากคุณต้องการนำเข้าสินค้านี้มาขายต่อ โปรดติดต่อเรานะคะ เราเป็นผู้ขนส่งสินค้าจากจีนมาไทย Likeorder มีสำนักงานใหญ่ในกรุงเทพ ด้วยระบบการขนส่งที่ยืดหยุ่นรวดเร็ว คลังสินค้าที่กว้างขวาง รับประกันว่าสินค้าของคุณจะปลอดภัยอย่างแน่นอน